สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วครับผม กับผมบ่าวอิสระ หนุ่มหน้ามนคนเดิมคือเก่า <laughs> เดิม ช่องใหม่พี่น้อง ช่องเก่ามันเสียไปแล้ว โทรศัพท์เพ มื้อนี้เอาช่องใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวอิสระนำแหน่ มื้อนี้สิไปไส พาพี่น้องไปเบิ่งตลาดพี่น้อง ตลาดไอ้ซินเตียนพี่น้อง เดี๋ยวพาไป
ตลาดเช้า
ครับผม เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวว่าเราจะได้หยังมากินนำแหน่
โอเค ไป พอใส่แล้วปลานี่ใกล้ฮอดแล้วบ่เนี่ย
โอ้ ไกล ง่ายไกลอยู่ ข้ามไฟแดงนี่ไปอีกไฟแดงหนึ่ง ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อมาตลาดพี่น้อง ผ่านทางโค้งนี่ตลอด ซื้อหยังในห้องมื้อนี้ เอาหยังมากิน
ก็สิมาเบิ่งไอ้นั่นนะ
ต้องหยัง
ไอ้ลูกฮวกกับไอ้หยังวะ กับ
ลูกฮวก
เออ กะเพรา อยากกินลาบเทา
ลาบเทา
เออ
โอ้ โซกิไลก็บ่เอานั่นซะเถอะเนาะสุ เอาอันนั่นซะไป
ปลาจะเอาหยังก่อนเนี่ย
พาไปร้านหมู ร้านหมู ร้านหมู
เออ เอาไป
ซื้อหมูก่อน ซื้อหมู ซื้อหมูก่อน นี่แม่อันนี้เขาบ่ให้บ่เนี่ย
ขาย ขายอยู่
แม่นบ่
ป๋าถาม
一斤多少？50块。哦，给我50块就好了。
好，OK，还有呢？
我用啊，YouTube 可以吗？不是不是，我就是我用
这个一斤多少？
可以哈。
这个一斤多少？
谢谢你啊。
这个85。
85一斤吗？
对。
哎。
ครับ ข้ามมาได้ ใช่ ซื้อหมู ซื้อหมู ซื้อกระดูกหมู ซื้อแล้วบอกกระดูกหมู
ซื้อละ
ได้หมูพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นยังไม่ซื้ออยู่ ถุงละ 100
กระดูกกระดี กระดูกกระดีเลย
กระดูกกระดีเดียว
กระดูก
เนื้อหมูก่อน นี่ไหม โอ้ ถิ่มแห้งแท้ 300 300 อีพะนะ 310 บาทพะนะ ครับผม โอ้ ตอนซ่อน แม่ อันซ่อนไปเลย อันซ่อนแม่ค้า เอาแค่เลาะ
ไก่ข้างในเห็นไหม
แกงหมูอีก 都掉这边。 กินอะไรไปนั่งเนาะเนาะ
อืม
ข้อไหนข้อเมียเดี๋ยว
หมูยัง
จะไปเฮ็ดหมูกรอบไหม
โอ้
แต่แนวนี้มาไทยไทยไม่ขาดแน่หัวงามนี่มาไทยไต่คนเดียวกัน
ไปไป เอ้ยเอาเดี๋ยวออกมาก่อน
ไปเสื่อมน้องซื้อไปแล้วไม่ใช่ ประเทศไต้หวัน
เฮ้ยเผ็ด
เอออันนี้ก็พักข้าวป้อมพี่น้องเอาพริก เอาเกลือแบบทั่วทั่วนั้นทำไม่ใช่แบบนี้ โอ้ย ไทยฝั่งผู้ไทยอะไรเงี้ย 这个你要靠你苦呀，还有 ไป 50 บาทแล้วหรอวะ
เออ ใช่ไหม เราบ้านเบิดตลาดบุญของเงาของผม
หาบังนาว หาบังนาวพี่น้อง
เงาขางตลาด
มีเฮาว่ามันต้องมีอยู่ร้านนั้น แต่เขามันร้านนี้เด้บังนาวก็ได้นี่
เออ
เอาไปแล้วเว้ย
ไปเบิ่งร้านพักปะ
ไป เดี๋ยวไปเรื่อยต้องมีนะต้องมีนะ บังม่วงแท่นบ่ บังม่วงแท่นบ่
เอาเอ้ยหมดแล้วเอาไข่หมดแดงหมดแล้วเอาไข่หมดแดง
โอ้ยมาถ่ายจ่อถ่ายจัดแล้วมันเห็นเราสิว โอ้แสดงว่าร้านนี้ก็จะเปิดยังมาแรงได้นี่
เออ
บ่มีก็ไปซื้อพุ่นมองมันมีเคยมีตลอด
เออ
ร้านนั้นบ่ขายที่ร้านน่ะ
เนี่ย
บ่มีร้าน
ข้างในอยู่
อันนั้นนี
เดี๋ยว
่ บ่แม่นได้แดงบ่มีน้ำนี่อ่อนๆนึงอ่ะ
คืออยู่บ่บีบเนาะ
มันหิววะโอ้มีคือหิวอยู่ เออคืออยู่ ครับผม สรุปแล้ว ไปตลาดขึ้นมาไปบ่ฮอดห้องพี่น้องเมื่อย หนักคักจักมันหมูคือจักมันหมาบ่อยู่ในกระเป๋าเต็มกระเป๋าอยู่อาญาอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้พอเพียงส่ำนี้ แต่ว่ายังบ่ทันจบอยู่พี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นใบหัวเสือบ้านเจ้าเอิ้นบักผักสับเสือ
ผมไม่เคยกิน
นี่เอ้าเจ้าก็เฮ็ดแห้งแท้
เอ้าขาดเลยบันโอ้ยเอากลับเอากลับเสียดาย
โอ
ขาดละ
้
หักละ
กูเลยมาเงิด หลายเด้อเอ้า สองยอดแล้วบ่ที่นี่
ตายละ ไปพอแค่นี้แหละสั
ขอเขาเจ้าขอเขาเจ้าเอาจบคลิปแค่นี้แล้วนะสวัสดีครับ